ลองดิ test ฮัลโหล อ๋ออ๋อติด อย่างนี้ตรงนี้ Koenigsegg Hypergram บวก Hankook Ventus วี สิบสอง Evo ทู กลับ สุพรรณ เอ้ยกลับกรุงเทพจากสุพรรณ วัน เดือนหน้าเปิดทำงาน แล้ว นี่คือบางจากสาขาไหนวะ บอกไม่ถูก ปั๊มที่สองก่อนออกจากสุพรรณนะมันจะมี บางจากสาขาแรก ลองบายวอล์กเป็นไงวะ เมื่อวานแดดสดใสวันนี้ไม่มีเลย เอ มาอีกแล้วรอบสอง เฮ้ เดือนตุลาก็เปิดทำงานวันแรกครับ นี่มาจัดก่อนเลย โอ้ ได้ปะวะ เรื่องมา มันลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุก ของราคาปกติแล้วก็ลด สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะพวกเคลียร์แลนซ์ จำไม่ผิด ในนี่เลย ไม่กล้าถ่ายข้างในร้านว่ะพอก่อน นี่ครับ กรุงเทพไม่เคยทำให้ผิดหวัง เข้ามา <laughs> เตรียมทำงานเดือนหน้า รถติดเลยเหมือนเดิม ที่เดิมแครายเส้นนี้ตรงนี้ตรงไหนแล้วล่ะใกล้กับอีกกระทรวงสาธารณสุขอ่ะข้ามแยกไปเนี่ย โอ้โหแม่งเอ้ยรถติดเหมือนเดิมเลยแม่ง ไม่มีไม่มีไม่มีทางที่กรุงเทพจะรถไม่ติดเลยโอ้โหมาไม่เคยทำให้คุณผิดหวังติดตลอดนายบอก ใครบอกโควิดอะไรเคอร์ฟงเคอร์ฟิวเลยรถตรงรถติดอะไรไม่ติด ติดเหมือนเดิมเนี่ยสิบโมงสามเจ็ด ติดเหมือนเดิม